วันอังคารหงุดหงิดแต่เช้าอีกแล้วนะคะ ไม่เอานะคะ ห้ามใจร้อนนะคะ คนวันอังคาร ตื่นมาก็อารมณ์เสียเลยนะคะ ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องปรับอารมณ์ก่อน ทุกอย่างถึงจะดี การค้าการขายวันนี้ถือว่าดีค่ะ นะ การรอการโยกย้ายให้เขาหาผู้หลักผู้ใหญ่ การค้าการขายดีลงานระหว่างประเทศนะคะ จะดีขึ้นค่ะ การเงินก็ดีขึ้นตาม แต่คนวันอังคารช่วงนี้ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่ายด้วยนะคะ ยังคิดที่จะซื้อของชิ้นใหญ่อยู่ หรือจะใช้เงินไปในทางที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยต้องปรับนะคะ ไม่งั้นเนี่ยนะคะ การเงินจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ แก้ปัญหาได้แล้วอาจจะหมุนมาที่เดิมนะคะ อาจจะกลับมามีหนี้สินอีกนะคะ ในเมื่อปลดล็อกตัวเองได้แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในการลงทุน อย่าใจใหญ่ใจกล้าบ้าบิ่นมากนะคะ เพราะว่าคนอังคารเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะ นะคะ การลงทุนเนี่ยนะคะ กล้าได้กล้าเสีย เพราะฉะนั้นอย่าใจใหญ่มากนะ อย่าใจนักเลงมากว่างั้นเถอะนะ อ่ะ เงินงานดีขึ้น ความรักล่ะคะ ความรักช่วงนี้จะใจร้อนกับแฟนนะ คนวันอังคาร ห้ามใจร้อน แล้วถ้ารักใครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคลั่งรัก ขี้หึงขี้หวงนะคะ ชอบชอบยึดติดกับแฟน เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวาง ทำใจให้เป็นกลางนะคะ ทุกอย่างมันจะมีครรลองคองธรรมของมัน มันจะมีเวลาของมันนะคะ แต่ช่วงนี้ความรักนี่จะได้เจอคนที่เคยมีบุญวาสนาต่อกัน อาจจะเป็นมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แต่ว่านะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยต้องดูกันไปยาวๆนะคะ คนโสด คนไม่ดีนะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นดีนะคะ ส่วนสุขภาพวันนี้ให้ระวังผมร่วงผมบาง ปวดหลังร้าวทั้งตัวนะคะ อย่ายกของหนัก สองนะคะ ระบบภายในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงตา ข้อมือข้อเท้า มดลูกต่อมลูกหมากหรือทรวงอกเนี่ย ถ้ามีอาการพวกนี้ต้องตรวจนะจ๊ะ ต้องไปพบแพทย์นะ อย่าเดาสุขภาพนะ โอเค โชคลาภวันนี้จะได้โชคจากการเดินทางนะ ล้อหมุนแล้วจะมีโชคหรือบ้านเลขที่ให้โชค เลขใต้ฐานพระเป็นสื่อนำโชค หนึ่ง ห้าแปด เก้าหนึ่งศูนย์ สีเสริมดวงดำแดงส้ม ทำบุญด้วยกัน ทำบุญถือศีล ทำบุญกับพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ ยารักษาโรค หรือว่าทำบุญกับเข้าโบสถ์ สวดมนต์ขอพร หรือไหว้แม่ธรณี ไหว้ปู่พญานาค ไหว้พญาครุฑตามที่คุณนะคะ อ่า อ่าตามอัธยาศัยเลยนะคะ มีเทพเทวดาองค์ใดที่คุณเคารพนับถือเนี่ยตามนั้นเลยนะคะ จะทำให้คุณนะคะ ราบรื่นขึ้นไปอีกนะคะ ทุกอย่างที่มีปัญหาจะถึงวันคลี่คลายแล้วนะอ๋อจะหมดเคราะห์หมดโศกเลยนะ เทพเทวดาหนุนดวงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถือศีลด้วยนะคะ จะได้ดีให้สุดไปให้สุดรวยให้สุดนะจ๊ะอาโชคดีนะหนึ่งห้าแปด ห้าเก้าหนึ่งศูนย์โชคดีจ้า